พี่กันมาได้ยังไงคะเนี่ย มิ้งถามด้วยความประหลาดใจเมื่อเปิดประตู พี่มีเรื่องอยากคุยกับมิ้งน่ะ กันตอบด้วยสีหน้าที่จริงจัง มิ้งเชิญกันเข้ามาในห้อง ทั้งสองคนนั่งลงที่โซฟาในห้องนั่งเล่น มิ้งสังเกตเห็นความเครียดบนใบหน้าของกัน มีอะไรเหรอคะพี่กัน มิ้งถามด้วยความห่วงใย พี่ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปแล้ว พี่รู้สึกผิดที่โกหกแฟน แต่พี่ก็มีความรู้สึกที่ดีกับมิ้งมากๆเลยนะ กันสารภาพ มิ้งนั่งฟังและพยักหน้า พี่กัน พี่กันมีแฟนแล้วเหรอคะ มิ้งเข้าใจนะคะ แต่พี่กันจะต้องเลือกว่าพี่กันจะทำยังไงต่อไป มิ้ง พี่อยากให้มิ้งเข้าใจว่าตอนนี้พี่สับสนมาก พี่ไม่อยากทำให้แฟนของพี่เสียใจ แต่มิ้งก็น่าจะรู้ว่าพี่ก็ไม่อยากเสียมิ้งไปเหมือนกัน กันพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น มิ้งยิ้มเบาๆ พี่กัน มิ้งเองก็ไม่อยากทำให้เรื่องมันยุ่งยากมากหรอกนะคะ มิ้งแค่อยากให้พี่กันมีความสุขไม่ว่าจะเป็นยังไง กันรู้สึกอบอุ่นที่ได้ยินคำพูดของมิ้ง แต่ในใจของเขากลับมีความสับสนที่มากขึ้นกว่าเดิม เขาตัดสินใจที่จะอยู่กับมิ้งในคืนนั้น ทั้งสองนั่งคุยกันอย่างใกล้ชิดและมีความสุขในเวลานั้น เมื่อการพูดคุยเริ่มซาลง บรรยากาศในห้องก็เริ่มเปลี่ยนแปลง มิ้งขยับเข้าใกล้กันมากขึ้น พี่กัน แต่ตอนนี้มิ้งรู้สึกดีมากเลยนะ ที่ได้อยู่กับพี่กันในคืนนี้ กันรู้สึกถึงความอบอุ่นและเสน่ห์ของมิ้ง เขาเผลอแสดงอาการเจ้าชู้และโอบกอดเธอเบาๆ พี่ก็รู้สึกดีที่ได้อยู่กับมิ้งนะ ทั้งสองคนต่างเริ่มสัมผัสกันอย่างอ่อนโยน และเผลอใจไปกับบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรู้สึกอันแรงกล้า สุดท้ายแล้วทั้งกันและมิ้งก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในคืนนั้น เช้าวันถัดมา กันตื่นขึ้นมาในห้องของมิ้ง เขารู้สึกถึงความหนักใจและความสับสนในใจของเขา เขาต้องการหาทางออกจากสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้ มิ้ง พี่ขอโทษนะ พี่ต้องกลับไปคิดเรื่องทั้งหมดให้ชัดเจน กันกล่าวขึ้นขณะที่เตรียมตัวกลับ ไม่เป็นไรค่ะพี่กัน มิ้งเข้าใจ แต่ถ้าพี่กันเหงาก็มาหามิ้งได้ตลอดเลยนะคะ มิ้งตอบด้วยรอยยิ้ม กันขับรถกลับบ้าน ในใจของเขามีความคิดที่หลากหลายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้ เขารู้ว่าเขาต้องตัดสินใจอย่างชัดเจนว่าจะเลือกทางใด เมื่อกลับถึงบ้าน กันได้รับข้อความจากอิง กัน วันนี้ว่างไหม เราขอคุยด้วยหน่อยสิ กันรู้สึกหนักใจ แต่ก็ตัดสินใจตอบกลับในทันที ได้สิอิง ถ้างั้นเจอกันที่ร้านกาแฟร้านเดิมนะ เมื่อถึงร้านกาแฟ กันและอิงนั่งลงที่โต๊ะ อิงเริ่มพูดด้วยความจริงใจ กันมีอะไรจะบอกเราไหม เราอยากให้กันพูดความจริงกับเรานะ กันรู้สึกถึงความกดดัน แต่ก็ตัดสินใจพูดความจริง อิง เราขอโทษนะ เราโกหกเรื่องเมื่อคืนน่ะ เราไม่ได้ทำงาน แต่เราไปเจอเพื่อนที่ผับ แล้วเราก็ไปหามิ้ง หลังจากนั้น อิงฟังและนิ่งไปชั่วครู่ กัน แล้วกันกับมิ้งมีอะไรกันใช่ไหม กันรู้สึกถึงความกดดันที่มากขึ้น เขาตัดสินใจพูดความจริง ใช่ อิง เราขอโทษนะอิง เราขอโทษจริงๆ เรารู้สึกผิด เราไม่อยากโกหกอิงอีกต่อไป อิงฟังและน้ำตาไหล กัน เราเสียใจที่ได้ยินแบบนี้นะ เรานึกว่ากันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปแล้วจริงๆ แต่กันก็ยังคงเป็นกันคนเดิมอยู่ดีสินะ เราเสียใจจริงๆนะอิง เรารู้สึกสับสน เราไม่อยากทำให้อิงต้องเสียใจ เราอยากให้อิงให้โอกาสเราแก้ไขความผิดพลาดได้ไหม กันพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงใจ อิงส่ายหน้า กัน เราเจ็บปวดมามากพอแล้ว เราขอให้กันเลิกยุ่งกับเราได้ไหม เลิกยุ่งกับเราให้เราได้อยู่เงียบๆคนเดียว กันรู้สึกถึงความเจ็บปวดในใจ อิง เราขอโทษจริงๆนะ เราเข้าใจว่าอิงเจ็บปวดมาก แต่เราไม่อยากเสียอิงไปจริงๆ อิงพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เราตัดสินใจแล้วกัน เราขอให้กันออกไปจากชีวิตของเรานะ กันนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะพูด เราเข้าใจอิง เราขอให้อิงมีความสุข และขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นจริงๆนะ อิงลุกขึ้นและเดินออกจากร้านกาแฟไป ทิ้งให้กันนั่งอยู่คนเดียวในร้านนั้น ความรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจทำให้กันได้รู้ว่าเขาสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไป หลังจากที่อิงตัดสินใจเลิกยุ่งกับกันและบล็อกทุกช่องทางการติดต่อ หลังจากที่อิงตัดสินใจเลิกยุ่งกับกันและบล็อกทุกช่องทางการติดต่อ เธอกลับมาใช้ชีวิตให้เป็นปกติ ทุ่มเทให้กับการสอนและดูแลนักเรียนของเธออย่างเต็มที่ เพื่อนร่วมงานและนักเรียนต่างเห็นว่าอิงยังคงเป็นครูที่น่ารักและเอาใจใส่เหมือนเดิม ในขณะที่อิงกลับมามีชีวิตที่เป็นปกติ กันกลับรู้สึกถึงความเจ็บปวดและอกหักอย่างหนัก เขาเริ่มดื่มหนักขึ้นทุกวันเพื่อปลอบใจตัวเอง ในค่ำคืนที่มืดมน กันนั่งอยู่ที่บาร์เดิมที่เขาเคยไปกับเพื่อนๆ ขวดเหล้าหลายขวดเรียงรายอยู่ตรงหน้าเขา เขารู้สึกว่าตัวเองเสียคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตไป เพราะความเจ้าชู้และการโกหก กันเป็นอะไรไปเพื่อน ไม่เคยเห็นแกเป็นแบบนี้มาก่อนเลย เพื่อนคนหนึ่งถามขึ้นด้วยความเป็นห่วง เรารู้สึกผิดที่เสียอิงไปนะ เราทำตัวได้แย่มาก เราอยากแก้ไข แต่เราไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว กันตอบด้วยน้ำเสียงเศร้า เพื่อนๆพยายามปลอบใจกัน แต่ก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นได้ในขณะนั้น กันรู้สึกว่าเขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อไม่ให้ตัวเองจมอยู่กับความเสียใจอีกต่อไป วันหนึ่ง กันตัดสินใจหยุดดื่มและเลิกนิสัยเจ้าชู้ เขามุ่งมั่นในการทำงานและพยายามทำตัวให้ดีขึ้น เขาเริ่มออกกำลังกายและหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เราเป็นคนที่ดีกว่าเดิม กันพูดกับตัวเอง ในขณะที่กันพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง อิงก็ดำเนินชีวิตของเธออย่างมีความสุข เธอมีเพื่อนร่วมงานที่ดี และนักเรียนที่น่ารัก วันเวลาผ่านไป กันเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เขาเริ่มมีความสุขกับการทำงาน และการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้น แม้ว่าเขานั้นจะยังคงคิดถึงอิงอยู่เสมอ วันหนึ่ง กันจึงตัดสินใจเขียนจดหมายถึงอิง เขาอยากขอโทษและบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เขาได้ทำ ถึงอิง เราอยากขอโทษสำหรับทุกสิ่งที่เราได้ทำผิดพลาดไป เรารู้ว่าเราทำให้อิงเจ็บปวดและเสียใจ แต่เราก็ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นแล้วนะอิง เราได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง เราเลิกนิสัยเจ้าชู้และหยุดดื่มเหล้า เรามุ่งมั่นในการทำงาน และพยายามทำตัวให้ดีขึ้น เราจะพยายามทำให้อิงรู้ว่าเราจริงจังในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราไม่ขอให้อิงกลับมานะ แต่เราแค่อยากให้อิงรู้ว่าเราขอโทษจากใจจริง และขอให้อิงมีความสุขในทุกๆวันนะ ด้วยความจริงใจ กัน กันส่งจดหมายนั้นไปให้อิง โดยไม่หวังว่าจะได้รับคำตอบ เขาเพียงแค่ต้องการบอกความในใจและขอโทษจากใจจริง อิงเปิดจดหมายจากกัน และอ่านข้อความด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย เธอรู้สึกถึงความจริงใจในคำขอโทษของกัน แม้ว่าเธอจะเจ็บปวดมากในตอนแรก แต่เธอก็เห็นว่ากันได้พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแท้จริง วันหนึ่ง หลังจากที่ได้อ่านจดหมายของกัน อิงนั่งครุ่นคิดถึงความสัมพันธ์ของเธอกับกันที่ผ่านมา แม้ว่าความเจ็บปวดจะยังคงอยู่ แต่เธอก็เริ่มรู้สึกว่าเธอพร้อมที่จะให้อภัย เพื่อนสนิทของอิงถามขึ้น อิง คิดอะไรอยู่หรอ เรากำลังคิดถึงจดหมายของกันน่ะ เขาดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะ อิงตอบด้วยน้ำเสียงที่ครุ่นคิด แล้วอิงจะทำยังไงต่อไปล่ะ เพื่อนถามด้วยความห่วงใย เราคิดว่าเราจะให้โอกาสกันได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง อิงตอบด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน วันถัดมา อิงจึงตัดสินใจเขียนจดหมายตอบกลับกัน ถึงกัน ขอบคุณสำหรับจดหมายของกัน เราอ่านจดหมายของกันแล้วนะ เรารู้สึกถึงความจริงใจที่กันได้แสดงออกมา เราดีใจที่กันได้พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราอยากให้กันรู้ว่าเราให้อภัยในสิ่งที่เกิดขึ้นนะ แต่เราก็ยังอยากให้การพิสูจน์ให้เราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันเป็นจริง เราหวังว่ากันจะสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้นะ ขอบคุณที่ทำให้เราเห็นถึงความพยายามและความจริงใจของกัน ด้วยความหวังดี อิง อิงส่งจดหมายตอบกลับไปหากัน ในใจของเธอยังหวังว่ากันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจัง และเขาสามารถที่จะเป็นคนดีขึ้นได้ เมื่อกันได้รับจดหมายตอบกลับจากอิง เขารู้สึกดีใจและมีกำลังใจในการเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้น เขาตัดสินใจที่จะทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเป็นคนที่ดีขึ้นแล้ว วันหนึ่ง กันตัดสินใจไปพบกับนักบำบัดเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกและปัญหาที่เขาเผชิญ เขาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการความเครียดและการเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ไม่ดี กัน นายดูดีขึ้นมากเลยนะตั้งแต่เปลี่ยนแปลงตัวเองน่ะ เพื่อนคนหนึ่งกล่าวชม ขอบคุณนะ เราก็รู้สึกดีขึ้นมาก เราแค่ทำงานหนักเพื่อพิสูจน์ตัวเองแค่นั้นแหละ กันตอบกลับด้วยรอยยิ้ม วันเวลาผ่านไป ความพยายามและความมุ่งมั่นของกันเริ่มแสดงผล เขาไม่เพียงแต่ทำงานให้ดีขึ้น แต่ยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นเช่นกัน อิงได้ติดตามการเปลี่ยนแปลงของกันจากระยะไกล แม้ว่าเธอจะยังไม่กลับไปคบกับเขา แต่เธอก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขา วันหนึ่ง อิงตัดสินใจที่จะพบกับกันเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตและความสัมพันธ์ กัน เราอยากพบกับกันอีกครั้ง เราคิดว่าเรื่องทั้งหมดเราควรคุยกันตรงๆนะ กันรู้สึกดีใจและตื่นเต้น ได้สิอิง ถ้างั้นเจอกันที่ร้านกาแฟร้านเดิมนะ เมื่อถึงร้านกาแฟ ทั้งสองนั่งลงที่โต๊ะและเริ่มพูดคุยกัน กัน เราดีใจนะ ที่เห็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เราเห็นถึงความพยายามของกัน เราภูมิใจในตัวกันนะ ขอบคุณนะอิง เรารู้สึกดีใจ แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆ ที่อิงให้โอกาสเรา เราจะทำทุกอย่างเพื่อให้เราเป็นคนที่ดีกว่าเดิมนะ กันตอบด้วยน้ำเสียงที่จริงใจ เราอยากให้กันรู้ว่าเราให้อภัยกันนะ เราพร้อมที่จะให้โอกาสกันอีกครั้งเสมอ อิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ทั้งสองคนเริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้าใจ และความหวังในการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน หลังจากที่กันได้รับจดหมายตอบกลับจากอิง และรู้สึกมีกำลังใจในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรที่มากกว่านั้น เพื่อพิสูจน์ความจริงใจและความตั้งใจในการเปลี่ยนแปลง วันหนึ่ง กันตัดสินใจที่จะมารออิงที่หน้าโรงเรียน เขาต้องการแสดงให้เธอเห็นถึงความตั้งใจและความมุ่งมั่นในการพิสูจน์ตัวเอง เขาหวังว่าอิงจะเห็นถึงความจริงใจและให้โอกาสเขาอีกครั้ง เมื่อถึงเวลาเย็น อิงกำลังสอนเสร็จและเตรียมตัวกลับบ้าน เธอเดินออกมาที่หน้าโรงเรียนและเห็นกันยืนรออยู่ กัน มาที่นี่ทำไม อิงถามด้วยความแปลกใจ เราอยากเจออิงไง เรามีเรื่องจะคุยด้วย กันตอบด้วยสีหน้าที่จริงจัง อิงพยักหน้าและเดินเข้าไปใกล้ มีอะไรหรอ เราอยากขอโทษอีกครั้ง ขอโทษจริงๆนะอิง สำหรับทุกสิ่งที่เราได้ทำพลาดไป เรารู้ว่าอิงเจ็บปวด แต่เราจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจัง เราหยุดดื่มและเลิกนิสัยเจ้าชู้ได้แล้วนะ เรามุ่งมั่นในการทำงานมากขึ้น กันพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงใจ อิงฟังและเห็นถึงความตั้งใจในดวงตาของกัน กัน เราเห็นถึงความพยายามของกันแล้วนะ แต่เราก็ยังอยากให้กันพิสูจน์ต่อไปว่ากันจริงจังกับเราจริงๆ เราจะพิสูจน์ให้อิงเห็นเอง เราขอแค่อิงให้โอกาสเราอีกครั้งได้ไหม กันตอบกลับด้วยความหวัง อิงนิ่งคิดไปชั่วครู่ก่อนจะตอบ กัน เราให้โอกาสกันได้พิสูจน์ตัวเอง แต่กันต้องทำให้เราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันเป็นเรื่องจริง กันรู้สึกดีใจที่ได้รับโอกาสนี้ เขาสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ความจริงใจและความเปลี่ยนแปลงของเขา ขอบคุณนะอิง เราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ทำให้อิงผิดหวัง กันกล่าวด้วยรอยยิ้ม หลังจากนั้นกันและอิงเริ่มคุยกันบ่อยขึ้นและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ กันยังคงพยายามพิสูจน์ตัวเองด้วยการแสดงความรับผิดชอบและแสดงความจริงใจในทุกๆด้านของชีวิต วันหนึ่ง กันตัดสินใจที่จะทำอะไรพิเศษพิเศษเพื่อแสดงความตั้งใจและความรักที่เขามีต่ออิง เขาเตรียมเซอร์ไพรส์เล็กๆ โดยการจัดดอกไม้และเขียนการ์ดขอโทษที่เต็มไปด้วยความรู้สึกจริงใจ เมื่ออิงมาถึงโรงเรียนในเช้าวันหนึ่ง เธอพบว่ามีช่อดอกไม้สวยงามวางอยู่ที่โต๊ะของเธอ พร้อมกับการ์ดที่เขียนว่า ถึงอิง ขอบคุณที่ให้โอกาสเราได้พิสูจน์ตัวเองนะอิง เราสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้อิงเห็นว่าเราจริงจัง เราหวังว่าเราจะสามารถกลับมามีความสุขด้วยกันอีกครั้งนะอิง ด้วยความจริงใจ กัน อิงอ่านการ์ดแล้วรู้สึกถึงความจริงใจของกัน เธอยิ้มและรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงของกันเป็นสิ่งที่จริงจังและน่าประทับใจ ครูอิงวันนี้ดูสดใสมากเลยนะคะ นักเรียนคนหนึ่งทัก ขอบคุณค่ะ ครูก็รู้สึกดีมากเลยนะวันนี้ อิงตอบด้วยรอยยิ้ม กันยังคงมุ่งมั่นในการพิสูจน์ตัวเอง เขาไม่เพียงแต่ทำงานหนักขึ้นและเป็นคนที่ดีขึ้น แต่ยังคงแสดงความรักและความห่วงใยต่ออิงในทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ วันเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ระหว่างกันและอิงเริ่มกลับมาเข้มแข็งและมั่นคงอีกครั้ง ในเย็นวันหนึ่ง กันตัดสินใจพาอิงไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารหรู เขาต้องการทำให้คืนนี้เป็นคืนพิเศษ เพื่อแสดงความรักและความตั้งใจที่เขามีต่อเธอ อิง วันนี้เราอยากพาอิงไปทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารที่เราจองไว้น่ะ คืนนี้จะเป็นคืนที่พิเศษมากเลยนะ กันพูดด้วยรอยยิ้ม ได้สิกัน อิงตอบด้วยความยินดี เมื่อถึงร้านอาหาร กันและอิงเลือกนั่งที่โต๊ะริมหน้าต่างที่สามารถมองเห็นวิวของเมืองในยามค่ำคืนได้ บรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติกและเงียบสงบ ทำให้ทั้งสองรู้สึกผ่อนคลาย กันร้านนี้สวยจัง อิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เราอยากให้คืนนี้เป็นคืนที่พิเศษสำหรับอิงนะ กันตอบ หลังจากทานอาหารเสร็จ กันก็พาอิงไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะใกล้ๆ บรรยากาศเย็นสบายและเงียบสงบ กันรู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะพูดในสิ่งที่เขาคิด อิง เรามีเรื่องอยากจะบอก กันกล่าวด้วยความจริงใจ มีอะไรหรอกัน อิงถามด้วยความสนใจ เราอยากขอบคุณที่อิงให้โอกาสเราได้พิสูจน์ตัวเอง เราอยากให้อิงรู้ว่าเรารักอิงมากนะ เราต้องการสร้างอนาคตที่ดีด้วยกัน กันพูดพร้อมกับหยิบกล่องเล็กๆออกมาจากกระเป๋า อิงมองด้วยความตกใจและตื่นเต้น กัน นี่คือ กันเปิดกล่องนั้นและเผยให้เห็นแหวนที่สวยงาม อิง แต่งงานกับเราไหม อิงน้ำตาเริ่มไหลด้วยความซาบซึ้ง กัน เราดีใจมากเลยนะที่ได้ยินแบบนี้ กัน เราดีใจมากเลยนะที่กันพูดแบบนี้ เรารักกันนะ และเรายินดีที่จะแต่งงานกับกัน กันสวมแหวนให้กับอิงและกอดเธอด้วยความรัก ขอบคุณนะอิง เราจะทำให้ทุกวันของเรามีความสุขและมีความหมาย หลังจากนั้นกันและอิงกลับมาใช้ชีวิตคู่กันอย่างมีความสุข พวกเขาเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันและสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและแข็งแรง